เกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังครับ ก็ด้วยความปรารถนาดีและด้วยความห่วงใยอยากให้พี่น้องเกษตรกรประสบความสำเร็จในการปลูกมันสำปะหลังให้ได้ผลผลิตดีๆ แล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรปลูกมันสำปะหลังที่มีปัญหาเพลี้ยแป้งระบาดครับแร่เอโตมิกตาพระจันทร์ยิ้มของเรานี่สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ แต่ถ้าหากว่าท่านจะเป็นการป้องกันคือฉีดตั้งแต่เริ่มมันเป็นทรงพุ่มขึ้นมาก็เริ่มฉีดกันเลย 15 วัน 20 วันฉีดครั้งหนึ่งหรืออย่างช้าเดือนละครั้งก็ยังดี ฉีดเดือนละครั้งเดือนละครั้งจนถึงประมาณ 5-6 เดือนพอฉีดไม่ถึงแล้วก็ปล่อยธรรมชาติมัน นะแล้วก็ใส่ทางดินถ้าได้ดีคือรองพื้นสักครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ตอน 3 เดือนอีกครั้งหนึ่งตอนมันกำลังลงหัว ตรงนั้นครับผลผลิตจะ ขึ้นมาสมบูรณ์มากแต่ว่าปีนี้เนื่องจากว่าปัญหาเพลี้ยแป้งพอเพลี้ยแป้งเจาะน้ำเลี้ยงจากยอดมันสำปะหลังแล้วเนี่ยสังเกตนะครับตัวยอดมันยังหงิกใบยังหงิกจะกูดหมดเลย แล้วเมื่อมีพอตัวเพลี้ยแป้งดูดน้ำเลี้ยงเข้าสู่ลำตัวของเพลี้ยแป้งเนี่ย เพลี้ยแป้งจะต้องถ่ายเทน้ำในร่างกายของตัวเองออกเพราะตัวมันเล็กมันดูดน้ำใหม่เข้าสู่ร่างกายมันก็ถ่ายออกชื่อฉี่ การฉี่ของเพลี้ยแป้งเพลี้ยแป้งฉี่มาปั๊บนี่ตรงนี้ฮะฉี่ของเพลี้ยแป้งมันมีลักษณะเป็นกรดอ่อนๆเชื้อราชอบแล้วก็เมื่อมีเพลี้ยแป้งเกิดขึ้นก็จะมีปัญหาเชื้อราตามมา ถ้ามีปัญหาเชื้อราตามมันปั๊บมาปั๊บนี่เชื้อราส่วนใหญ่มันจะไปตามรอยแผลที่ถูกเจาะที่เพลี้ยแป้งมันเจาะนะแล้วก็มันจะลงไปตามไส้กลางลงไปถึงหัวถึงรากถึงหัวแล้วหัวจะฝ่อ เพื่อ
เน่าไปเลยนะครับ
ฝ่อหรือเน่าไปเลย
เน่าไปเลย
เพราะฉะนั้นเราเป็นการป้องกันตั้งแต่เริ่มต้น ถ้าเราจะป้องกันเชื้อราไปในตัวก็คือเราฉีดเอาแร่เอโตมิกครับ5 กิโลต่อน้ำ200 ลิตรแล้วก็ผสมปูนที่กินกับหมากครับปูนกินกับหมากจะเป็นปูนสีแดงหรือสีขาวก็ได้แต่เป็นปูนกินกับหมากนะเพราะว่าปูนกินกับหมากนี่มีแคลเซียมเยอะแล้วก็มีความเป็นด่างสูง เพลี้ยแป้ง เราฉีดตัวแร่ไปเพื่อกำจัดเพลี้ยแป้ง ไปแก้ปัญหาการระบาดของเพลี้ยแป้งแต่ว่าส่วนปูนที่เราผสมเข้าไปเนี่ยเราเอาด่างไปแก้เชื้อราเพราะเชื้อราจะเจริญเติบโตได้ดีในสภาวะที่เป็นกรดแต่เชื้อราจะฝ่อและหดตัวไม่ขยายตัวในสภาวะที่เป็นด่างเพราะนั้นจะเป็นการป้องกันและแก้ปัญหาไปพร้อมๆกันทั้งการแก้ปัญหาเพลี้ยแป้งแล้วก็แก้ปัญหาเชื้อรา จึงแนะนำพี่น้องเกษตรกรที่จะแก้ปัญหาเรื่องเพลี้ยแป้งในมันสำปะหลังก็ให้เอาแร่เอโตมิกครับ5 กิโลต่อน้ำ200 ลิตรแล้วก็เอาปูนกินกระหมากใส่ไปด้วย4 กิโลละลายไปด้วยกันเลยครับอาจจะละลายแช่ในถังเล็กๆก่อน รุ่งเช้าเราก็ไปเทใส่ถัง200 ลิตรน้ำเติมให้เต็มแล้วก็ฉีดมาในพื้นที่ประมาณ 3-4 ไร่ นะฉีดโชกๆครับฉีดในแนวดิ่งฉีดขึ้นฉีดลงโดยเฉพาะตามยอดตรงยอดต้องจี้เข้าไปถึงจี้ทั่วแล้วก็ ฉีดไล่ลงมาตามลำต้นให้ถึงโคนเพื่อให้ได้เป็นอาหารทางดินทางรากไปด้วยเพราะว่าตัวแร่เอโตมิกนั้นจะมีธาตุมีความหลากหลายของธาตุอาหารรองอาหารเสริมอยู่ด้วยจะได้เป็นอาหารให้กับพืชต้นมันสำปะหลังจะได้กินอาหารแล้วก็จะทำให้เกิดการแตกยอดใหม่เร็วภายใน7 วันก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับก็ ตรงนี้คือเป็นความปรารถนาดีที่เราประสบความสำเร็จจากการแก้ปัญหาตรงนี้ก็อยากมาถ่ายทอดบอกเล่าให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นำไปปรับใช้ต่อๆกันไป เพื่อประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรเองเพราะว่าแนวโน้มของมันสำปะหลังปีหน้าเนาะผู้ใหญ่เพียร
ครับ
ปีหน้ามันสำปะหลังถ้าการระบาดเพลี้ยแป้งในปีนี้แก้ปัญหาไม่ได้ หรือว่ามันยังระบาดรุนแรงต่อเนื่องไปถึงปีหน้า แน่นอนปีหน้า จะมีมันออกสู่ตลาดน้อยมาก
น้อยราคาก็จะ
ราคาจะแพงแน่นอนครับ
แพงแน่นอนครับ
พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังใครที่พยุงรักษาเอาผลผลิตให้ได้ดี ปีหน้าครับมันสำปะหลังได้ราคาแน่นอน แล้วก็สามารถปลดหนี้ปลดสินเหมือนกับผู้ใหญ่เพียรอาภรณ์แก้วได้แน่นอนเช่นเดียวกันครับ